หนุ่ยก็เลย มองแม่ว่า แม่ หนูบอกแม่ว่าหนูจะดูแลแม่ แต่วันนี้หนูกลับมาแม่นั่นแหละดูแลหนูอยู่ แต่ทำไมลูกที่ชีวิต แบบ ทำไมรับปากแม่แล้วมันทำไม่ได้วะ มันทรมานมากเลยค่ะ ก็เลยเข้ามาเมืองไทยแล้วก็รับปากแม่ว่าสามปีแค่แม่รอหนุ่ยนะ เดี๋ยวหนุ่ยจะกลับมาอยู่กับแม่แล้วก็ดูแลแม่ หนุ่ยก็พูดแบบนี้แล้วก็กลับมาหนุ่ยก็หางานที่ดี ดีค่ะ มีไหมคะ หางานที่ดีๆที่อยู่กับครอบครัวได้และมีตังค์อ่ะ ไม่มีเลยค่ะ โชคดีนะคะ upline เจอกันออฟไลน์แล้วก็มาเจอ Success More นะคะพอเข้ามา Success More นะคะบอกแม่ว่าแม่หนูเจอแล้ว หนูเจอแล้วงานที่อยู่กับแม่ได้ คนที่นั่งอยู่รู้สึกแบบนี้ไหมคะ ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับอ่ะ ตื่นเต้นมากอ่ะ กลับบ้านแล้วก็เห็นโอกาสเห็นบ้านเห็นรถเห็นไปหมดที่ตัวเองต้องการนะคะ ทำไมถึงเห็น ผ้าแบบนี้เคยเห็นไหมคะ เคยเห็นในรีสตาร์ไหมคะ เคยเห็นแต่ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามา Success More ไม่เคยรู้เลยอะ Active Income คืออะไรอะ Passive Income ไม่เคยรู้อะ ใช่ไหมคะ เรียนมาแค่ป สี่ ค่ะรู้อะไร ภาษาอังกฤษยังเอาไม่ออกเลย ไม่รู้ชีวิตไม่รู้แต่ Success More ทำให้รู้อย่าได้อะอย่าได้ Passive Income นะ ทำยังไงอะ ทำยังไงต้องถาม upline ไหมคะ
ถาม
ต้องถามอาจารย์นะอาจารย์นะหนูอยากรวยอะหนูอยากได้ตังค์จาก Success More หนูต้องทำยังไงอะอาจารย์นะก็วางแผนให้เลยวันเดียวปิดไอ้วันเดียววางแผนวันเดียวจะเป็นตำแหน่งบรอนในสามเดือนข้างหน้า วางแผนเสร็จอาจารย์นัทก็บอกว่าทำไมถึงหนูอยากเป็นตำแหน่งบรอน ถ้าอยากเป็นบรอนแล้วหนูจะไปชมเพื่อน หนูจะไปชมคนอื่น หนูมีผลลัพธ์แล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยค่ะหนูก็บอกอาจารย์นัทแบบพูดไวอะค่ะอยากเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อยากเป็นไปหมดอยากได้ไปหมด Success More ที่ให้อะแปลความสวยงามเนี่ยหนูอยากได้ไปหมด หนูก็บอกอาจารย์นัทอาจารย์นัทก็เชื่อหนูค่ะ หนูก็เชื่อ แล้ววันนั้น คำถามหนูก็คือ Success More คืออะไร Success More คืออะไรคะ Success More คืออะไรคะ โอกาสที่เปลี่ยนแปลงชีวิตทุกคนไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
แล้วคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงเหรอคะ นุ้ยนั่นแหละค่ะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก Success More แน่นอนค่ะ แล้ว Success More คนที่อยู่ Success More อยากเป็นแบบใครคะ อยากเป็นแบบผู้บริโภค หรืออยากเป็นแบบนักแม่ค้า หรืออยากเป็นแบบเจ้าของธุรกิจ เจ้าของธุรกิจทำอะไรอะ เจ้าของธุรกิจเรียนรู้ ตั้งแต่หน่วยเข้ามาหน่วยเห็นภาพแบบเนี้ย เฮ้ย เจ้าของธุรกิจแบบหน่วยภูมิใจมากๆอ่ะ เขารวยแล้วเขาเปิดบริษัทได้แล้วเขาต้องมานั่งเรียนอ่ะหน่วยไม่กลัวนั่งเรียนแล้วค่ะ เพราะแรงบันดาลใจก็คือคุณหมอกับอาจารย์นกค่ะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ มีวันที่ทรมาน มีวันที่ไปไปไม่เป็น นั่งรถเมล์ไม่เป็นนะคะ ก็มีบ้าง มีไหมคะ
มี
มีวันที่ข้าวที่เราไม่เคยกิน เราไม่อยากกินมีไหมคะ
มี
แล้วคุณหมอกับอาจารย์น้องเนี่ยอยากกินข้าวแบบนั้นเหรอคะ ไม่ใช่นะคะ ที่บ้านเขาอร่อยกว่านั้น กินดีกว่านั้น แต่เพื่อนเรานี่คะ เขาต้องอดทนแล้วก็เขาทำแบบนี้ค่ะ
เออ
พอเข้าใจแบบนี้หนุ่ยรับปากอาจารย์นกเลยว่าขึ้นเวทีนะคะหนุ่ยก็บอกว่าหนุ่ยนั่นแหละเดือนนี้จะเป็นบล็อกก็สัญญากับอาจารย์นกหนุ่ยก็เป็นบล็อกทันทีเลยค่ะ
บอกแกก็ไม่อ้วนด้วย
เป็นบล็อกแล้วยังไงอะได้ตังค์ตลอดชีวิตเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นบล็อกมาเต้นเต้นคิดว่าได้ตังค์ทุกเอ่อทุกเดือนถูกไหมคะ ไม่ใช่เรายังไม่เข้าใจธุรกิจเลย เราไปชวนคนแล้วคุณไม่คุณไม่เอามีไหมคะ
มี
คนแบบว่าคนไปทางก่อนคนไปเลยก่อนนะคะ งานคนคืองานอะไรล่ะ เราต่อได้ไหม ไม่ได้ เราไปชวนเขาทำธุรกิจไม่ได้ เพราะเรายังไม่ได้เป็นธุรกิจนะคะ แล้วก็มีคนที่แบบว่า ไม่อยากทำนะคะ ก็มีหลายๆอย่างที่เขาปฏิเสธเรา เคยเจอไหมคะ
เฮ้ย
เคยเจอนุ้ยก็เคยเจอ แต่นุ้ยเจอมากกว่านั้น เจอมากกว่านั้นก็คือมีวันหนึ่งผู้ชายโทรมาบอกว่าเขาอยู่ประเทศจีน แล้วก็เขาจะมาเป็นเอ็กที่ประเทศไทย นุ้ยก็เลยเชื่อ แล้วก็ไปรับเขาถึงสนามบินดงเมินนะคะ นุ้ยบอกโทรหาแม่แล้วก็โทรหาอาจารย์นัทเต้นเต้นมากเลย มีคนมาเป็นเอ็กแปดแปดเอ็กแม่ไปกับหนูด้วย แม่ก็เลย ไม่รู้แหละเขาเชื่อไม่เชื่อแต่หนูอยากเชื่อก่อนไง ก็เลยไปพอไปแล้วยังไงโดนหลอกค่ะ โดนหลอกถ้าวันนั้นอาจารย์นักกับแม่ไม่ได้ไปด้วยหนูอะไม่รู้ว่าคนอะไปขายตัวที่ไหนไม่รู้แล้ว หนุ่ยไม่ได้อยู่กับแม่หนุ่ยไม่ได้อยู่กับลูกปัจจุบันแล้วอะ ถ้าเป็นคนคนท้อไหมคะ
ท้อ
ท้ออยู่แล้ว นะคะหนุ่ยทำซักซักบอครั้งแรก หนุ่ยเจอ ไม่มีเงินเจอไหมคะ ไม่มีเงินไม่มีที่อยู่ไม่มีที่จะกิน ไม่มีที่จะกินจนหนุ่ยกินแค่น้ำปลาร้าอย่างเดียว ทุกวันทำซักซักบอวันแรกค่ะ เดือนแรกค่ะ แล้วก็ไม่มีที่นอนนอนที่ไหนนอนบนรถแม่ค่ะ แต่หนุ่ยไม่แลกหนุ่ยจะกอดซักซักมอไว้ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาหนุ่ยใหญ่แค่ไหนความฝันหนุ่ยใหญ่กว่า วันนั้น เมื่อไรที่หนุ่ยเจออุปสรรคปัญหา เป็นแม่คนหนึ่ง ที่ปกป้องแล้วก็ดูแล ตลอดเส้นทาง หนุ่ยไปไหนมาไหนหนุ่ยถึงบ้านหรือยังลูกกินข้าวหรือยังมาสาขาไหมวันนี้อยู่ไหน โทรหาทุกวัน นั่นแหละค่ะหนุ่ยไม่สำเร็จไม่ได้เพราะหนุ่ยมีแม่คนหนึ่งในประเทศไทย หนุ่ยก็อยากจะดูแลท่านค่ะก็เลยหนุ่ยก็ต้องรับปากแม่ว่าแม่ไม่เป็นไรหนุ่ยเหนื่อยแค่ไหนหนุ่ยก็จะสำเร็จให้ได้นะคะเนี่ยค่ะแม่ดูแลไปที่ไหนไปกับแม่นะคะ แล้วก็ เป็นพร้อมอย่าไปอย่ารวยอย่าทำแต่ทำไม่เป็นอ่ะ ก็ต้องใครช่วยคะ upline ใช่ไหมคะ วันนั้น สำนักงานใหญ่สาขานะคะ เอ่อเขา training เสร็จแล้วหนุ่ยก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่ในนั้นน่ะ หนุ่ยได้ยินเขาว่าพี่หนูเล็กจะสอนถึงบ้านที่บ้าน ตีสอง หนุ่ยอยากไปอ่ะไม่รู้ว่าใครชนไม่ชนไม่รู้แหละ นะคะรอเปลี่ยนสาขาแล้วก็หนุ่ยอยู่ แม่ก็เลยเอ้าหนุ่ยยังไม่กลับเหรอไม่กลับหนูอยากรู้หนูอยากเรียนรู้กันพี่หนูเล็กอ่ะหนูอยากไปบ้างพี่หนูเล็กอ่ะเป็นไอดอลหนุ่ยอ่ะ หนุ่ยอยากสำเร็จแบบเขาอ่ะ หนุ่ยก็อยากไปค่ะวันนั้นพี่ทีถามหนุ่ยว่า แผนการตลาดอ่ะ หนุ่ยก็พูดอะไรไม่เป็นเลย เอ้า เป็นร้องมาพูดอะไรไม่เป็นก็ขายสินค้าอย่างเดียวนี่ค่ะ ก็เลยรู้เลยว่าวันนี้อ๋อถ้าหน่วยอยากไปมากกว่านี้หน่วยก็ต้องพัฒนาเข้าเรียนรู้ทุกวันทุกวันและลงมือทำเข้าใจแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปแต่ซักเซสนะคะ ไปแต่ซักเซส แล้วก็ไปงานไวตั้งแต่หน่วยทำซักเซสมาไม่เคยพลาดนะคะงานไวงานแต่ซักเซสก็นั่นแหละหน่วยสำเร็จค่ะ ทำไปทำมานะคะหนึ่งปีก็ตำแหน่งโกนะคะตอนนั้นยังผอมอยู่ค่ะ
เออ
แต่วันนี้ก็ไม่ได้อ้วนนะคะเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบค่ะ ตัวใหญ่ตังรายได้อะค่ะ
เออ ตัวใหญ่ตามรายได้
วันนั้นความคิดหนุ่ยหนุ่ยคิดอะไรรู้ไหมคะ ทำไมต้องเราต้องพัฒนาตัวเองอะอันนี้ค่ะ ถ้าเป็นภาษาเมียนมาก็จีกันนะคะจีกัน เนาะภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าเล่นไม่ถูกอะ นกนั่นแหละค่ะเนาะนกหาน้ำกินไม่มีเลย แต่มีเนี่ยค่ะขยะขยะประมาณโลโซขยะเนาะไทยหลงดิ เนาะ เนี่ยแก้วน้ำเนี่ย แต่ว่าพูดอะไรไม่เป็นก็อยากจะพูดเพราะอยากจะพัฒนาตัวเองนี่คะ
เออ
เนี่ยค่ะน้ำมีนิดเดียวนกก็เลยคิดว่าเนี่ยเอาหินลงลงไปในน้ำเพื่อที่น้ำขึ้นมาเขาจะได้กินได้ไม่งั้นเขากินไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เขาอยากกินเขาหิวเขาก็เลยพัฒนาค่ะ เนี่ยขนาดนกยังอยากหิวรู้จักพัฒนาเลยเราหิวความสำเร็จเราพัฒนาหรือยัง
เออ
และนุ้ยไม่อยากเป็นหมาป่านะคะหมาป่าเมื่อก่อน เขาคิดว่าเขาหาปลาไม่เป็นนะคะนกนั่นแหละต้องหาให้เขา เมื่อไหร่ที่เขาอยากกินปลาเขาก็บอกนกว่าหาให้หน่อย หาให้หน่อย เราอะอยากสำเร็จเกี่ยวกับ upline ไหมคะ upline ต้องทำให้ไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่เราต้องเป็นคนทำถูกไหมคะ
ถูก
นั่นเลยค่ะเราต้องพัฒนาเพราะเราอยากสำเร็จนะคะเมื่อไรเราก็บอก upline ว่าหาให้หน่อยหาให้หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยงานไม่มีบัตร success ช่วยหน่อย งานไวไม่มีอ่ะซื้อให้หน่อย
เออ เออ
ไม่มีค่าเดินทางมาอะไรช่วยใจหน่อย
เออ
ไม่มีเงินเก็บข้าวว่า upline ขอยืมหน่อย
เออ
อยากขึ้นตำแหน่งไม่มี พี วี อะ upline ใส่ให้หน่อย
เออ
ได้ไหมคะ
ไม่ได
ก็ไม่ได้ เพราะธุรกิจของเราถูกไหมคะ นั่นเลยค่ะนุ้ยคิดได้แบบนี้ คิดไม่เป็นหรอกค่ะ คิดได้แค่นี้ก็ Blue Diamond ได้ค่ะ
เออ
ก็วันนั้น วันนั้นเป็นแพลตินัมนะคะ แพลตินัมที่มีรายได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ พอคิดได้แบบนี้ ทำไมถึงอยากเป็นแพลตินัมนุ้ยอยากไปงานนี้มากเลย นะคะ Discover you are Destiny เนี่ย อยากได้มากเลย อยากไปมากเลย เพราะว่าไปได้เป็นคนที่เป็นแพลตินัมเท่านั้น นุ้ยก็อยากเป็นแพลตินัมเพื่อที่จะไปงานนี้ค่ะ เพราะนุ้ยอยากช่วยคน นุ้ยไม่ได้อยากเป็นแค่แพลตินัมคนเดียว นุ้ยอยากสร้างแพลตินัมหลายๆรหัส นุ้ยก็เลยอยากไปพัฒนางานนี้ อาจารย์นกก็เลยสอนว่าคนเรานะคะ ก็ต้องขายให้เป็นค่ะ อันดับแรกก็คือต้องขายสินค้า Success More นะคะ ขายสินค้า Success More อย่างเดียวไม่ได้ ต้องขายตัวเองก่อนนะคะ ต้องขายตัวเองให้ได้ ตัวเองความคิดแบบไหนแนวคิดแบบไหนนะคะ ตัวเองพัฒนาแบบไหน ขายแนวคิด แล้วก็ขายที่สามก็คือขายโอกาสค่ะ ขายโอกาสให้เป็นนะคะ ถ้าเราขายแค่สินค้า คุณก็ซื้อแค่สินค้านี่คะ Success More มีแค่สินค้าอย่างเดียวเหรอ ไม่มีคนพัฒนาเลยเหรอ มีใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ต้องขาย แล้วก็ Success More ไม่มีโอกาสเลยเหรอ มีก็ต้องขายนะคะ แล้วก็ขายที่สี่นะคะ เราต้องขายผู้นำระบบค่ะ ทุกคนสำเร็จได้ ใช่ไม่ใช่ นั่นแหละค่ะ งานนี้นุ้ยได้มานะคะ พลังมาก แล้วก็งานแคมป์นะคะ งานแคมป์เนี่ยมาก ที่จากไชน่านะคะ เราได้พลังมาก เราจะรวย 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 ที่ไหนได้ โควิดก็มาเลย เจอไหมคะโควิด เจอแค่เราเหรอ
ไม่
ทั้งโลกเลยถูกไม่ถูก โอ้ เราก็มานั่งร้องไห้ โอ้ โควิดมาใหม่แล้วกูจะรวยอ่ะ กูจะมีพลังอยู่แม่งแบบ ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะคะ วันนั้นเนี่ยค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆคนในองค์กรนุ้ยนะคะ ถ้าคนที่ไม่ได้คิดเบื้องหลังนะคะ คนมีความสำเร็จของคนมีเบื้องหลังเสมอนะคะ ผู้นำทุกคนนั่งคิดนั่งวางแผนนะคะ อัพไลน์ทุกๆคนไม่หลับไม่นอนสามวันสามคืนนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีการแผน ตอนนั้นนุ้ยก็หายไปตั้งนานแล้วค่ะ อยากสำเร็จมีพลังอย่างเดียว ไม่มีการระบบ ไม่มีการกลยุทธ์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อัพไลน์ทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะที่สร้าง What a Home Project ให้นุ้ยค่ะ ใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้หนุ่ยเชื่อและลงมือทำจริงๆจังๆค่ะ หนุ่ยไม่อยากเป็น อันเนี้ย ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรด้วย จริงๆนะหนุ่ยพูดภาษาไทยได้แค่ Success More อย่างเดียวนอกจากนั้นหนุ่ยเป็นเล่นไม่เป็นอะไรเลย นะคะหนุ่ยเก่งแต่ภาษา Success More อ่ะหนุ่ยไม่ได้เก่งภาษาไทยนะ ตัวนี้ทำไมถึงหนุ่ยไม่อยากเป็น เนี่ยค่ะเขาคลอดลูกมานะคะ เขารับลูกจนเขาวันบนเอ่อหลังนะคะแล้วก็ลูกก็เลยไม่ได้ไปไหนเกาะอยู่กับแม่แล้วก็กินเนื้อแม่กินเนื้อแม่จนแม่ตายค่ะ ไม่อยากเป็นแบบนี้เรารัก Success More ถูกไม่ถูก อะไรอ่ะโควิดมาเราต้องสู้เราต้องลุยโควิดมีน้ำว่าโนติก้า เอส โอ ดี ใช่ไม่ใช่ มั่นใจเชื่อแล้วก็ไปลุยทุกวันแม่อยากเป็นตัวนี้แม่อยากทำไรบริษัทค่ะ หนุ่ยไม่อยากทำไรหนุ่ยจะบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ Success More ต่อโตหนุ่ยก็ต้องต่อโตจาก Success More ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะช่วงโควิดไม่รู้แหละคนอื่นคนโน้นคนนี้ ไม่ดีไม่ทำแต่เราทำ Success More นะคะเราทำ Success More จน Blue Diamond เลยค่ะช่วงโควิด Platinum Pearl Ruby Emerald Sapphire ดันละเดือนดันละเดือนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา Blue Diamond แล้วก็ Blue Diamond Grand Elite ค่ะ Blue Diamond Grand Elite ที่มีรายได้ยี่สิบล้านบาทค่ะ องค์กรทั้งหมดนะคะหลายๆประเทศเลยค่ะมี ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคนค่ะ
โอ้โห องค์กรห้าหมื่นคนอะ
แล้วหน่วยสำเร็จแค่คนเดียวเหรอไม่ใช่ค่ะ นี่คือหน่วยสร้าง Diamond สี่รหัสค่ะ Diamond อยู่ไหน Diamond หน่วยอยู่ไหนอ่าค่ะ แล้วก็สร้าง Emerald สามรหัสค่ะ Sapphire แปดรหัสนะคะ Ruby แปดรหัสค่ะ ตำแหน่ง Pearl เก้ารหัสนะคะ แพลตินัมสิบเก้ารหัสค่ะ ช่วงโควิดนะคะเราสร้างเติบโตมาแบบนี้หน่วยมาตอนที่ Blue Diamond นะคะมางานเตซ่าเซนนะคะหน่วยมาแปดร้อยคนค่ะ อันนี้คือทีมงานของหนุ่ยหนุ่ยใช้ระบบนะคะ ทำไมถึงใช้ระบบ เนี่ยค่ะ อาจารย์ต้องสอนตอนที่ Diamond Forum นะคะ เนี่ยถ้าช่วงโควิดอ่ะถ้าเราไม่ได้ทำงานเป็นทีมน่ะต่างคนต่างทำต่างคนต่างเก่งคนโน้นก็ขายของคนนี้ก็ขายของอย่างเดียวนะคะไม่ได้สร้างไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ใช้ตัวระบบจริงๆไม่ได้ให้ลงมาช่วย downline จริงๆอ่ะนะคะไม่ได้ช่วยลงการไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่าก็ข้อที่สองนะคะอันที่สอง ก็ผู้นำไปแต่ downline ไม่ไปได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะตอนเราต้อง บริษัทไปเส้นทางนั้นทีมก็ไปเส้นทางนั้นเราก็ไปเส้นทางนั้นนั่นแหละค่ะสำเร็จ เคล็ดลับที่หน่วยสำเร็จก็คือไปเส้นทางเดียวกับบริษัทค่ะ พอสำเร็จแล้วนะคะ ก็ ก็สวยอะนะสวยแล้วรวยมากก็เลยมีผัวค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนนุ้ยนะคะที่ช่วยเบื้องหลังทั้งหมดวันนี้ก็สไลด์นะคะเขาเป็นคนทำให้ขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ นะคะ ครอบครัวนุ้ยนะคะไปเที่ยวนะคะพาแม่ไปพาลูกไปลูกนุ้ยสองคนตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ อันนี้คือท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวที่สิงคโปร์แล้วก็ ฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นกับ อะไรนะ อังกฤษค่ะ เรามีตังค์แล้ว ยังไงอะ ก็คิดว่ากินหมดเลยเหรอไม่ใช่ค่ะเราต้องมีการรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนทุกคนนะคะช่วยเหลือนุ้ยช่วยได้เท่าที่นุ้ยช่วยนุ้ยก็ช่วยได้หมดเลยช่วยหมดเลยแล้วก็ทำบุญนะคะทีมงานที่ ช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมากลับบ้านไม่ได้นะคะคนเมียนมา เป็นช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาอยากจะบวชบวชให้พ่อแม่นะคะได้บุญนุ้ยก็เลยใครที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะอยากจะบวชนุ้ยก็พาไปบวชทุกปีนะคะทุกๆปีแบบนี้เลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเวอร์ชันที่ดีที่สุดขนาด iPhone พัฒนาไหมคะ
พัฒนา
พัฒนาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมคะจนตอนนี้กำลังจะออก iPhone สิบห้าแล้วถูกไม่ถูก นั่นแหละค่ะเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาแนวคิดพัฒนาความรู้พัฒนาลงมือทำพัฒนาจิตใจทุกอย่างต้องพัฒนาเพราะเราอยากสำเร็จจริงๆระยะยาวใช่ไหมคะ
ได้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะหนูอยากจะทิ้งไว้ในคำพูดนะคะคนเราเกิดมาก็ต้องตายเหมือนกันแต่ถ้าคนไม่ได้พัฒนาแล้วตายไปน่าเสียดายจริงๆนะคะก็วันสุดท้ายวันนี้เมื่อวันวันที่ยี่สิบสามแม่ก็มาหนูก็อยากจะกลับแม่ที่บนเวทีขอเชิญแม่ในเวทีค่ะแม่โอဖိတ်ခေါ်ပါတယ်စင်ပေါ်ကျေးဇူးပြုရေးသွားခဲ့ပေးပါ။အမေကိုလူများရှေ့မှာဘယ်လောက်ထိကျေးဇူးတင်လဲဆိုတာကိုကန်တော့ချင်တဲ့အတွက်စင်ပေါ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။
အစင်တန်းတဲ့ဘဝစီတော့ကိုအရေးချင်းပြင်းလို့ကြဖို့ဇာလူတိုင်းအတွက်ခွေရေးတစ်ခုနောက်ထပ်နေတဲ့ကဘာတဲ့ခက်ခဲသောဘဝတို့စီအိမ်မက်တွေတကယ်ရောက်ခဲ့ပြီယုံကြည်ချက်တူရည်မှန်းချက်တူမိသားစုတစ်ခုကဘာမြေ တစ်ခု
သမီး ကိုခုလိုမျိုး
က Success more
တလုံးသူတလုံးဖြစ် အောင်
Success more
အများ ကျိုးသယ်ပိုးနိုင်တဲ့သူတယောက် ဖြစ်အောင်
တူပြန် လမ်းမဲ့မြင် တဲ့ မြင်ဆုံ
လူကောင်း သူကောင်း ဖြစ်အောင်
း
အမေသွန်သင် ဆုံးမကျွေးမွေးပြုစု ခဲ့တဲ့ ကျေးဇူးအားလုံးကိုဒီနေ့
Success more Success more
လူဦးရေလေးထောင်ကျော်ရှေ့မှာသမီးရဲ့မိသားစုဒုတိယမိသားစုဖြစ်တဲ့ Success More မိသားစုရှေ့မှာမေကိုကာယကံဝစီကံမနောကံနဲ့ပြစ်မှားခဲ့တာရှိရင်လဲခွင့်လွှတ်ပေးပါလို့တောင်းဆိုပါတယ်။အမေကိုအရမ်းချစ်ပါတယ်။အမေကတော့ပါရစေ။
ပါတယ်လို့မေးမနေသေးမေဆန္ဒပြေသွားပါတယ်လို့လားအားလုံးပဲကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကုမ္ပဏီပိုင်ရှင်ရောအရင်တည်းကပါအားကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့အခုလိုအသိတရားတွေအသိပညာတွေအတတ်ပညာတွေကိုသင်ကြားပေးတဲ့အတွက်အထူးအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်သားတို့သမီးတို့လည်းပဲတနေ့ဒီလိုဖြစ်လာအောင်ကြိုးစားပါလို့မိဘကျေးဇူးဆပ်နိုင်တဲ့သူတွေဖြစ်ကြပါစေလို့အမေဆုတောင်းပေးပါတယ်အားလုံးပဲအားလုံး။
ก็อยากให้นะคะกำลังใจทุกๆคนนะคะใครที่มีแม่ก็ยังไม่สายนะคะคนทำสำเร็จแล้วก็คนช่วยให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่รู้จักบุญคุณแม่แล้วก็สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ